ครับวันนี้ท่านผู้ชมก็อยากจะทราบว่าทำไมพี่เบญจาจึงสั่งโกรฟีดมาใช้ครับพี่
หมูป่วยเยอะค่ะ เป็นหมูไอพอดีอากาศมันเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อน
ครับหมูป่วย
<laughs> ค่ะ หมูป่วยค่ะ
และมีไอเยอะไหม
ไอเยอะค่ะ
อ่ะประมาณกี่ตัว
ประมาณ40-50ตัวนะคะ
40-50 ตัว
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะช่วยพี่เบญจาเอาโกรฟีดเนี่ยไปกรอกปาก ซึ่งวันนี้ จะทำงานชดใช้ด้วยตัวเองเลยฮะ
ค่ะ
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
ไม่คิดค่าแรงนะครับ
ค่ะ
ไปเลยครับ
ค่ะ
เนี่ยมันยังจับได้ นะ ไปโอเคโอเค มันไอฮะ มันไอ กรอกปากมันไปแล้ว เนี่ยพระเอกต้องมีผู้ช่วยเห็นไหม ไอตัวไหนอีกไอเนี่ย
เยี่ยมเลยครับ
เหรอ เอาละปล่อยเลย ไอ้หนูเอ้ย มา รุ่นเดียวกันนะครับหมูเนี่ยแต่ว่าตัวเขาไม่ใหญ่
ยัดบนลิ้นเลย
นั่นแหละโอเค ซึ่งปกติหมูตัวนี้นะ ต้องตายไปแล้ว แต่ว่าเอาโกรฟีดมากรอกปากทัน มันจึงอยู่ได้ครับ มันเป็นแผล